แม้ที่วัดปากน้ำเขตภาษีเจริญค่ะจะยังไม่เริ่มพิธีถวายดอกไม้จันทน์เบื้องหน้าพระรูปพระโกศพระศพสมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกแต่ก็มีประชาชนและพุทธศาสนิกชนทยอยเดินทางมารอร่วมพิธีจำนวนมากค่ะ บรรยากาศก่อนเริ่มพิธีถวายดอกไม้จันทน์เบื้องหน้าพระรูปพระโกศพระศพสมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกในงานพระราชพิธีพระราชทานเพลิงพระศพที่วัดปากน้ำเขตภาษีเจริญมีพุทธศาสนิกชนและประชาชนทยอยเดินทางเพื่อรอร่วมพิธีตั้งแต่ช่วงเที่ยงของวันนี้ค่ะเพื่อแสดงความอาลัยและถวายสักการะเป็นครั้งสุดท้าย นายมงคลสิริทรงตั้งใจเดินทางมาร่วมพิธีที่วัดปากน้ำเพราะเคยบวชพระที่นี่ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่สมเด็จพระสังฆราชสิ้นพระชนม์ทำให้มีโอกาสได้ไปสักการะพระศพที่วัดบวรนิเวศวรวิหารหลายครั้งจนได้ศึกษาพระธรรมของพระองค์ท่านที่สอนในเรื่องของความซื่อสัตย์และประหยัดให้อยู่อย่างพอเพียงเรียบง่ายและครั้งนี้ถือว่าเป็นครั้งสุดท้ายแล้วที่จะได้ร่วมแสดงความอาลัยหลังพลาดการร่วมขบวนพระอิสริยยศเชิญพระโกศพระศพเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา ไม่ต่างจากนางประนอมเพชรลีลาที่เลือกมาร่วมถวายอาลัยสมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราชที่วัดปากน้ำเพราะเดินทางมาทำบุญเป็นประจำซึ่งตนเองนั้นมีความผูกพันกับคำสอนของพระองค์ท่านจากการอ่านจากหนังสือธรรมะค่ะ
ตอนนั้นพี่จำพรรษาอยู่ที่วัดปากน้ำมีความผูกพัน ก็ได้ไปกราบท่านแล้วก็มีความผูกพันที่จะ ต่อไปก็ได้มาเผาศพ ท่าน ขบวนเมื่อเช้าคือพี่ทราบข่าวว่าปิดถนนไปไม่ทันก็เสียดายก็เลยมาที่วัด เพราะว่าคนเยอะมากเมื่อเช้า
ก็อ่านหนังสือท่าน อ่านหนังสือที่ท่านสอน คิดดีทำดี อย่างเงี้ยคิดดีทำดี แล้วก็ชีวิตนี้น้อยนักอะไรเนี่ย ซึ้งค่ะ
ด้านพระราชมังคลาจารย์ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดปากน้ำเปิดเผยว่าวัดปากน้ำเป็นหนึ่งใน 46 วัดในเขตกรุงเทพมหานครที่ได้จัดพิธีถวายดอกไม้จันทน์โดยได้รับดอกไม้จันทน์มาทั้งหมด 10,000 ดอกขณะสถานที่จัดพิธีมี2ส่วนหลักคือบริเวณหน้าโบสถ์ซึ่งจะมีพิธีพระธรรมเทศนาพิธีกรวดน้ำอุทิศถวายเป็นพระกุศลแด่สมเด็จพระสังฆราชและพิธีบังสกุลขณะที่พื้นที่กลางแจ้งซึ่งเรียกว่าเบญจาจะเป็นพื้นที่สำหรับการถวายดอกไม้จันทน์รวมถึงทำพิธีเผาค่ะ สำหรับประชาชนที่เดินทางมาร่วมพิธีถวายดอกไม้จันทน์ที่วัดปากน้ำจะได้รับแจกหนังสือพระประวัติสมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราชและพระประวัติของสมเด็จพระสังฆราชทั้ง 18 พระองค์แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ซึ่งกรุงเทพมหานครเป็นผู้จัดทำขึ้นเพื่อเผยแพร่พระเกียรติคุณของสมเด็จพระสังฆราชขณะเดียวกันก็ยังจะได้รับที่คั่นหนังสือที่สอดแทรกพระธรรมเทศนา 16 เรื่องของสมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราชนอกจากนี้ก่อนเริ่มพิธีประชาชนยังสามารถชมนิทรรศการพระประวัติและพระกรณียกิจของพระองค์ได้เพิ่มเติมอีกด้วยค่ะ สำหรับพิธีถวายดอกไม้จันทน์เบื้องหน้าพระรูปพระโกศพระศพสมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกที่วัดปากน้ำนะคะจะเริ่มต้นขึ้นในเวลา 16 นาฬิกาค่ะโดยมีผู้อำนวยการเขตภาษีเจริญเป็นประธานในพิธีและนี่ก็คือบรรยากาศทั้งหมดที่วัดปากน้ำค่ะช่วงนี้กลับไปทางสถานีค่ะ